เหงานี่นึกถึงอะไรวะผลไม้
เออใช่
เออ
เหลืออย่างสุดท้ายแล้วก็ลืมเว้ย
เฮ้ย ลืม
ชีวิต
ไม่รู้
ช่วยฉันที เศร้าอ่ะผลไม้อะไร เฮ้ยไม่เป็นผลไม้ที่ช่วยอย่างอื่นอ่ะ
ตายแล้วเขาลืมหมดเลยเนี่ย
เฉพาะแค่ความรักกับไอความรักกับกลัวที่มันต้องมีผลไม้กับสัตว์ปะ
มันยากสุดท้ายแล้วเนี่ย
ที่มันมีนั่นน่ะเหรอแค่ความรักกับกลัวที่เป็นผลไม้กับสัตว์อย่างอื่นใดๆก็ได้
จำไม่ได้ ไม่รู้อะ กล้องมาแล้วจ้ากล้องซูมจ้ากล้องซูมสาวๆขยันจ้า มีความกลัวกับความโกรธแล้วก็ความรักที่ผลไม้กับสัตว์สี
กลัวโกรธรัก
มาแล้วจ้าตั้งกล้องอาจารย์สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
หาย
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ
เสียงอะไร
เมื่อกี้แกพูดว่านิว
ฮัลโหลเหรอ
ฮัลโหลอะไรต่อนะ
ฮัลโหล เฉยๆนัตตี้
แล้วมันมีอีกคำหนึ่งอะอะไร อะไร
ไหน
ตกใจว่าเสียงอะไร
อุ้ยแก
ฮัลโหล
ความโกรธ
ฮัลโหลเมื่อวานพี่เบนทำนี้เว้ย
ผลไม้
พี่เบนพิมพ์หากล้อง
โกรธอะไรวะ
ฮัลโหล ใครบอกให้ใครเล่าให้ฟังไม่รู้บอกว่าพี่เบนเอาหน้าไปใส่วงจรปิดเอาหน้าไปใส่เนี่ยเอาหน้าไปใส่หน้ากล้องโคตรกวนประสาทเลยตากล้องมาเลยค่ะ
พี่เป็นตลกอ่ะ
เด๋ออ่ะเด๋อ
เห็นพี่เบนแล้วนึกถึงพี่ชายตัวเอง พี่เขาชอบทำอะไรอย่างเงี้ย
Physical theater
เอามังคุดแล้วกัน
ความกลัวนึกถึงความมืด
แกถ้าเกิดมันเป็น
แกเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะแกถ้าเกิดว่า
ความรักความกลัวก็ความโกรธเหรอที่เป็นสัตว์
มันไม่ต้องนึกเป็นสิ่งของก็ได้ใช่ปะ
ความแค้น
อะไรก็ได้ใช่ปะการอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ปะ
ก็เขาให้ที่เหลือเรามาไม่ใช่เหรอ บอกไปถึงเลยนะ
แบบความกลัวเขาเขียนว่าความมืดการอยู่คนเดียวหนาวแล้วก็แสบร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้
สัตว์
ไม่ได้มันต้องเอาอันนี้ไม่ใช่เหรอมันต้องเอาสัตว์
ควายแล้วกัน โอ้ยไม่เอา
สีผลไม้ไม่ใช่เหรอ
เอาดีวะกระทิง
ไม่ใช่ไอ้ห้าอย่างอีกอันนึงที่มันเขียนห้าอย่างด้วยอ่ะ
ความแค้น แก้วมังกรดีไหม
มันอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
โอ๊ย ไม่รู้เว้ย
อะไรนะมันสัตว์เหรอมันเปลี่ยนแล้วใช่ปะ
ที่เขาบอกว่าให้มันมีแบบแต่ละอันนะให้เขียนห้าอย่างด้วยแล้วก็มีความรักความ กลัวความโกรธที่เพิ่มมาด้วยสามอันคือผลไม้สัตว์สีแล้วก็ แล้วทำอยู่
โอ้ย
มันไม่ได้ แค่สัตว์เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่า งงอ่ะ
มันเฉพาะแค่บางอันที่มันเป็นสัตว์อะไรไม่ใช่หรอ มีอะไรบ้างนะความรัก ความรัก
ความรักความโกรธความกลัว
ความรักความโกรธความเหงาความแค้นความเศร้าความกลัว
ไม่ใช่ที่มันแบบ ต้องเป็นสัตว์
ความรักความโกรธความกลัว